สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนอ่านดาว ช่องคนอ่านดาวเป็นช่องการพยากรณ์โหราศาสตร์ ก่อนการพยากรณ์โหราศาสตร์ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะคะ ดวงประจำวันอาทิตย์ที่ 23 มกราคม 2565 ตรงกับวันแรม 6 ค่ำ เดือน 2 ปีฉลู ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ การงาน รักและมีความสุขในงานที่ทำ ดูแลใส่ใจงานดี รักในที่ทำงาน รักเปิดเผยที่ต้องซ่อนเร้นในที่ทำงาน ปฏิบัติอย่างลำเอียงนะคะ การเงิน เงินดีมีใช้ ไม่เหมาะเสี่ยงโชค รู้จักใช้ รู้จักหาได้ดี ดูเหมือนเป็นคนขี้เหนียวนะคะ ความรักถ้าคนโสดก็มีโอกาสเจอคู่ เจอคนที่ใช่และหลงมาก ถ้าคนมีคู่แล้วก็จะเป็นรักลุ่มหลงผูกพัน รักเพศเดียวกัน รักอบอุ่น รักไม่ต้องการสิ่งใดขอเพียงได้อยู่ด้วยกัน ข้าวใหม่ปลามันนะคะ สุขภาพก็สมบูรณ์ดี อาจจะมีไมเกรนหรือมีโรคประจำตัวเดิมอยู่ แต่ก็ไม่หนักหนาอะไรนะคะ โชคลาภมีโชคนะคะ จะได้จากคู่รักคู่ครอง แต่ก็ไม่มากนะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์ การงาน งานที่ต้องพึ่งพาการออนไลน์เป็นหลัก ทำงาน 7 วัน 24 ชั่วโมง ต้องพร้อมทำงาน ไม่มีหยุด พันธะภาระผูกกับออนไลน์เลยนะคะ การเงินก็ระวังติดพนันออนไลน์ โดนมิจฉาชีพออนไลน์ หรือทำผิด หรือเสียเงินกับโลกออนไลน์ เสียเงินกับเกมกับคนในเน็ต ความรักถ้าโสดก็ระวังเจอคนไม่ดีบนโลกออนไลน์ คุยหลายคน แชทหลายคน วุ่นวายพัลวัน ไม่มีความเป็นส่วนตัว ถ้าคนมีคู่แล้วก็ระวังคนรักติดพนันออนไลน์ ติดออนไลน์ให้โทษ ต่างคนต่างก้มหน้าไม่พูดจากัน จนความสัมพันธ์ผิดธรรมชาติเลยนะคะ สุขภาพก็จะเป็นโรคจากการใช้โทรศัพท์มือถือใช้อินเทอร์เน็ตมากไป จิตใจไม่นิ่งวอกแวกใจร้อนกระวนกระวายขาดสมาธิ โชคลาภก็จะได้จากการเล่นออนไลน์ การพนันออนไลน์ แต่ก็ไม่มากนะคะ ท่านที่เกิดวันอังคาร การงาน เครียดกังวล ปัญหาเก่าที่คนอื่นทำไว้ เราต้องมาสะสาง สถานที่ทำงานก็มีปัญหาจัดที่จัดทางไม่ดี มีปัญหาทางด้านกฎหมายนะคะ การเงินก็การเงินไม่ดีนะคะ ปัญหาเรื่องมรดก เครียดกังวลเรื่องรายจ่ายที่ตนเองไม่ได้ก่อ คิดมากกังวล อาจจะต้องใช้หนี้แทนคนอื่นนะคะ ความรักโสด ถ้าคนโสดก็ยังคงโสด คิดมากแต่เรื่องอดีต ไม่กล้าเริ่มใหม่ เพราะกลัวเสียใจเหมือนที่เคยเป็น ถ้าคนมีคู่แล้ว ก็กังวลเครียดปัญหาจากทางบ้านของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง อดีตคนรักเก่าตามรังควาน หลอกหลอน ระแวง ไม่สบายใจนะคะ สุขภาพก็ระวังคอ กระดูก ปวดหัว ไมเกรน ปัญหาเกี่ยวกับศีรษะ โชคลาภก็ยังไม่มีในตอนนี้นะคะ ท่านที่เกิดวันพุธ การงาน ใกล้เปิดธุรกิจ เปิดโครงการหรือโครงการสำเร็จ ใกล้เปิดร้านการงานหรือธุรกิจที่มุ่งมั่นใส่ใจมาก มาหลายเดือนแล้วนะคะ การเงินก็มีเงินออมเพื่อเตรียมการทำอะไรบางอย่าง หรือออมเพื่อเตรียมลงทุน ใกล้มีเหตุให้ต้องจ่ายผูกพันระยะยาว ความรักถ้าคนโสดก็มีคนคุยมาสักพักและก็ใกล้ตัดสินใจ การได้รับการดูแลเอาใจใส่ ถ้าคนมีคู่แล้วก็มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ การได้รับการดูแลเอาใจใส่ หรือการแสดงการดูแล เอาใจใส่นะคะ สุขภาพก็จะมีการตั้งครรภ์หรือท้อง ได้รับการดูแลสุขภาพที่ดี ใกล้ผ่า ใกล้คลอด โชคลาภก็มีโชคนะคะ จะได้จากแฟนหรือคู่รักคู่ครองนะคะ ท่านที่เกิดวันพฤหัสการงาน งานต้องหมั่นมีการตรวจสอบวัดผลงานเช็คผลประกอบการด้วยตนเองเสมออย่าประมาทจะเป็นงานวัดประเมินผลนะคะ การเงินก็ทำบัญชีตรวจสอบเงินจึงจะพบจุดผิดสังเกต หากเงินขาดขัดสนการทำบัญชีก็จะช่วยได้มีได้ประจำก็ต้องมีจ่ายประจำนะคะ ความรักถ้าคนโสดก็ยังอยู่คนเดียวดูแลตัวเองได้ดีไม่ต้องมีใครก็ได้แต่มีก็ดีนะคะจะช่วยดูแลเราได้ถ้าคนมีคู่แล้ว ก็หมั่นคอยดูแลความรู้สึกของกันและกันให้สม่ำเสมอ ปล่อยปัญหานานไปไม่ได้จะไม่ดีซื้อของเพื่อสุขภาพให้กันนะคะ สุขภาพก็ระวังความดันเบาหวานหัวใจโรคที่มีตามวัยนะคะ โชคลาภก็จะได้จากญาติผู้ชายหรือชายที่สูงวัยกว่านะคะแต่ก็ไม่มากค่ะ ท่านที่เกิดวันศุกร์การงาน อึดอัดมานานก็จะได้ระบายออกการลาออกการไล่ออก การเปลี่ยนแปลงลดขนาดองค์กรเครียดจนต้องหาทางระบายการเงินก็จะเคลียร์หนี้สินเคลียร์ปัญหาการเงินเก่าๆการตัดขายขาดทุนขายทรัพย์ขายที่ที่ไม่เกิดประโยชน์ ความรักถ้าคนโสดก็เคลียร์ความรู้สึกเก่าๆหรือข้อเสียของตนเองก่อน จึงคิดเริ่มใหม่ได้ถ้าคนมีคู่แล้วก็ได้ระบายความอึดอัดออกมามีปากเสียง แต่ก็ได้พูดเรื่องที่สะสมไว้จะสบายใจขึ้นหลังจากที่ได้พูดคุยกันนะคะ สุขภาพก็ระวังท้องไส้ลำไส้อักเสบกระเพาะเจอยาแรงกระดูก โชคลาภก็ยังไม่มีในตอนนี้นะคะ ท่านที่เกิดวันเสาร์ การงาน งานมีกังวล มีปัญหาเก่าที่สะสางไม่เสร็จ จะเป็นการหักหลังแก้แค้น ลอบโจมตีแข่งขันจากคนใกล้ตัวมากๆ เดินทางก็ไม่ดีนะคะ การเงินก็มีเรื่องที่ยังไม่สะสางค้างค้างหนี้เก่าตามทวงก็ยังไม่ใช้ หนี้ใครก็ให้ไปใช้เสีย ลูกหนี้ก็จะเดินทางหนีหาย ความรักถ้าคนโสดก็ยังคงไม่เหมาะแก่การมีคนใหม่ ยังคงมีอดีตฝังใจ ถ้าคนมีคู่แล้ว คนรักหรือตัวเราก็มีกรรมในอดีต มีอดีตฝังใจยังไม่เคลียร์ หรืออโหสิต่อการคนรักเก่าจะตามราวี กรรมจากการทำแท้งด้วยนะคะ สุขภาพก็ระวังปวดหลังปวดตัว การเอี้ยวตัวหรือขยับร่างกายผิดท่า โรคจากเจ้ากรรมนายเวร โรคระบบสืบพันธุ์มดลูก การผ่าตัด โชคลาภก็ยังไม่มีโชคในตอนนี้นะคะ